สวัสดีครับผมโค้ชหนึ่งนะครับวันนี้จะมาสอนเล่นหลังแขนนะครับโดยส่วนหลังแขนที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ ส่วนทางด้านนี้นะครับติดกระศอก โดยท่าที่ผมจะมาสอนในวันนี้ก็คือ EZ-Bar Skullcrusher นะครับโดยจะมีเบาะนอนนะครับกับตัว EZ Bar นะครับในการฝึกในวันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่านะครับแต่สิ่งแรกที่เราจะฝึกกันก่อนเนี่ยก็คือการจัดท่าทางในการเล่นนะครับเพื่อให้ถูกต้องและถูกหลักครับ จะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บครับเวลาใช้กับอุปกรณ์ ก็ให้เราเนี่ยนอนบนเบาะนอนเลยครับ เสร็จปั๊บเชิดอกหลังส่วนล่างไม่ติดกระเบาะนะครับ ส่วนสะบักติดกระเบาะแขนตึง ข้อศอกไปอยู่ด้านหน้านะครับอยู่ทางด้านโน้นแล้วก็พับแขนลงมานะครับ อยู่ประมาณนี้ตั้งฉากนะครับ ไม่โน้มไปข้างหลังแล้วก็ไม่โน้มมาข้างหน้าครับอยู่ประมาณนี้ ส่วนมือจะอยู่ลักษณะนี้ครับห้ามหักข้อมือนะครับข้อมือตรงๆเชิดอกตลอดเวลานะครับเสร็จปั๊บค่อยๆยกขึ้นแขนเกือบตึงนะครับให้รู้สึกตรงส่วนนี้ เนี่ยกั้นหน้าสุดตรงนั้นนี้นะครับหายใจออกลงพับลงมาครับ หายใจเข้าขึ้นออกแรงหายใจออกครับส่วนตรงนั้นนี้เหมือนเดิมลงหายใจเข้าครับอย่าพยายามเหวี่ยงอย่างนี้นะครับเหวี่ยง โน้มขึ้นมามันทำให้เราใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นในการออกแรงนะครับพยายามนิ่งที่สุดนะครับบีบศอกไว้หรือบีบรักแร้ครับขึ้นหายใจออกแขนเกือบตึง ลงหายใจเข้าครับขึ้นหายใจออกแรงหลังแขนสุดนี้ครับ อันนี้ก็คือการจัดท่าทางนะครับในการเล่นต่อไปเดี๋ยวเราใช้อุปกรณ์ EZ Bar ในการฝึกแล้วนะครับ มา จับนะครับก็จับด้านในนะครับจับด้านในอย่างนี้ไม่ได้จับด้านนอกครับจับด้านในอย่างนี้ เวลาการเทค ตัว EZ Bar ขึ้นนะครับให้แทงเข่าสองข้างพร้อมกันขึ้นมาครับแล้วก็นอนลงไปเลยเห็นไหมครับแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็กางขาครับ จับเนี่ยจะจับกำเลยก็ได้ครับหรือจะเอานิ้วโป้งไปข้างนอกอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนถนัด เชิดอกนะครับเกร็งหน้าท้องไว้หลังส่วนล่างไม่ติดกับเบาะครับแต่สะบักติดกับเบาะพับ ข้อศอกลงมาครับเนี่ยให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เสร็จปั๊บออกแรงค่อยๆดึงหลังแขนขึ้นครับ หลังแขนยกขึ้นหายใจออกแขนเกือบตึงลงหายใจเข้าครับขึ้นหายใจออกนิ่งที่สุดนะครับ ลงหายใจเข้าครับอย่าหักข้อมือนะครับ ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าครับอย่าพยายามเหวี่ยงครับเหวี่ยงเงี้ย อันนี้เหวี่ยงเงี้ยไม่เอานะครับ อันนี้คือท่าที่ผิดนะครับพยายามบีบศอกบีบรักแร้ครับ ให้นิ่งที่สุดนะครับค่อยๆยกขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าครับโฟกัสหลังแขนไปครับขึ้นหายใจออกอย่าหักข้อมือเล่นนะครับข้อมือตรงๆลงหายใจเข้าครับอีกครั้งหนึ่งขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าครับวิธีการเก็บคือเอาเท้าขึ้นมาครับ แล้วก็ตัวนี้รับ แล้วก็วางอุปกรณ์ อันนี้ก็เป็นท่า EZ-Bar Skullcrusher นะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปฝึก ทำตามกันดูนะครับหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับ ห้ามโยกนะครับห้ามหักข้อมือเล่นด้วยพยายามให้นิ่งที่สุดนะครับค่อยๆยกขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้านะครับ ก็ หวังว่าคลิปมันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะเอาไปฝึกทำตามกันได้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับแล้วก็แชร์คลิปให้ผมด้วยแล้วกันเนาะเอาไว้เจอเทคนิคดีๆหรือท่าเล่นดีๆแบบนี้ในคลิปต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม